นมาฟังแล้วพระอาจารย์อุเทนท่านฝากธรรมเทตนาถึงดิฉันเหรอคะกับอาจารย์เบียร์ด้วยเหรอท่านฝากว่ายังไงไปฟังท่านเทศกันคะ่ะเราเป็นคนพุทธเราต้องฟังพระสอนนะคะไปฟังพร้อมกันจ้าตื่นกลับอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมนี่คือนี่คือทั้งบักเบียร์ทั้งไอหนูแพรรี่เนี่ยมันเป็นคนตื้นกลับมืดบอดในธรรมตรงตามหัวข้อที่ว่าไว้นี้ทุกประการไม่ผิดเพี้ยนหรอก แล้วก็ตรงมากยิ่งกว่านั้นก็คือเพราะว่าซาบ้าบักเบียเนี่ยมันเป็นเกยนะน่าจะเป็นเกยคิงน่าจะเป็นเกยคิงอ่ารู้รู้ด้วยว่าเขาเป็นเกยคิงมันก็เป็นบันดอกกระเทยตุ๊ดเต๋าเต๋าแตกเตันเต้นสลิดลบตามภาษาเหนือนะสลิดดกท่านจะว่าดิฉันสลิดดกไม่แน่ไอ้หนูแพลรีไพวันมันอาจจะเป็น เกควีนก็ได้นะเพราะว่าเกเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทเกคิงแล้วก็เกควีนเกคิงก็หมายถึงว่าคนนั้นมันชอบไม้ป่าเดียวกันคือเป็นผู้ชายแต่ว่าชอบไม้ป่าเดียวกันก็คือชอบผู้ชายส่วนเกควีนเนี่ยมันก็จะไปชอบผู้หญิงไม่ใช่ชอบผู้ชายเกควีนนะ แต่เป็นหนูแพนีที่ผ่านมามันก็ไปชอบผู้ชายมันก็เป็นกระเท,ท,ทยแท้ๆแหละมันไม่ได้เป็นเกย์ควีนแล้วทีนี้เกย์คิงกับเกย์ควีนบันดอกกระเทยตุ๊ดแถวอย่างเจ้าแพลีิไพยวันเนี่ยเห็นไหมอาตยาสายนิสัยมันเหมือนกันเลยอาตมายังขำขำจนกระทั่งว่าจะคลื่นไส้นั่นแหละ mm hmm. ตอนหนึ่งที่บักเบียมันออกคลิปมาว่าพราะมาอเทนเนี่ย ก็ได้เคยอ่านหนังสือของท่านอยู่เหมือนกันท่านกนเขียนหนังสือดีตาวเนะี่ยบอกว่าพระโน,โนเนมจากนั้นก็ไม่รู้กูไม่รู้จักในคลิปในโรงพยาบาลนั้นแต่ว่าท่านทําไมออกตัวแรงจังเพราะจะไปกราบขอเข้ามาท่านอยู่เหมือนกันเพราะคุณแพรลี่ไพรวันสัตบุรุษเขาแนะนํนาม,มาแล้วบักเบียคนเกร,เรวาลาคนตื้นกรรมืม่อบอดในธรรมเนี่ย มันตากินถั่วถึงขนาดน,นั้นเชียวหรอมันไปมองว่าไอ้หนูแพรี่พยวันเป็นสัตบุรุษได้อย่างไรโอ้โหว่าแตมาเราก็ขำม,มากเลยขำจนแทบจะคลื่นไส้น่นหละอันนี้ไม่ใช่คำกระทบกระเทียดนนะ้ำเป็นอย่างนั้นจริงขำม,มากเลยที่ไปมองว่าไอ้หนูแพรี่พยวันบันดอกกระเทยตุดเก่แท้ๆว่าเป็นสัตบุรุษไปได้โอ้โหขำที่สุดเลยในวันนี้ธรรมาภาพ ได้แสดงธรรมก็ได้พูดให้ศิกรรมฐานได้ฟังอยู่ว่าจะแสดงเรื่องอะไรทีนี้สิกยอกว่ามาเลยไม่กลัวโดนลุมหลอกมากันทั้งโขงเลยมากันทั้งโขงเลยยกพวกมาเลยไออีอัปเรีจันไรหล่าเนี่ยไม่เคยกลัวมันเลย ไออีอัปรีจันไรเหล่านี้ไม่เคยกลัวมันเลยมาเลยโอ้เจ็บอยู่เมกันนะไออีอัปรีจันไรเนยนะเดี๋ยวเอกว่าพูดด้วยอารมณ์ดีนะไม่ได้พูดเนี่ยนี่ใส่ท่านเป็นอย่างเนี้ยท่านอุเทนเดี๋ยวขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือท่านจะนีสใส่ท่านจะเป็นแบบเนี้ยเรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติปฏิบัติ แต่คำพูดคาจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านหนูเทนที่ท่านพูดมาแต่ละคำนะอัปปีจันไลนี่มันหมิ่นประมาทนะคะคําคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไยเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิาฉันไม่มีทรรดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ยท่านหนเทนแล้วก็ท่านกบวดหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมสอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการหนกระแสดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทนศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปร,ริญญาเก้เป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ท่านน่าจะจะเครืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเครืองดิฉันเพราะว่าดิฉันเนะตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระ ก็ปลดปรงเธอจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาทําไมไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตานะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหาจะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นอพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขาและแต่ละคําที่ท่านพูดเนี่ย<ป>ดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้โหมเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะ e เคยมีดีกานะคะคําว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกเดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอกนะคะอย่าทําแบบนี้ดีฉันไม่ฟ้องท่านหรอกดิฉันไม่ฟ้องท่านหรอก แต่พูดก็คือว่าเสียดายท่านจะทําแบบนี้ทําไมท่านอุเทนท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรคําถามคือท่านทําแบบนี้ไปเพื่ออะไรดิฉันพูดก็ด้วยความปาถนาดีท่านจะเอาเวลามาด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าท่านมหาวัฒนาด่าอาจารย์เบียด่าเขาแรงมากกะเลวราชเนี่ยกะเลวราด่าเขาว่าเขาเป็นเกย์ควีนเกย์คิงมันไม่ใช่เรื่องของพระมันเป็นเรื่องของพระเหลือไปเสือกเรื่องเพศสภาพคนอื่นเนี่ยไดีอย่าดิฉันพูดอย่างนี้ท่านก็ว่าดิฉัน พูดจารุนแรงอีกแล้วท่านจะไปพูดคนอื่นเป็นตุดเป็นเกเป็นใครก็จะไปยกย่องใครว่าเป็นสะบ,บุรุษมันก็เรื่องของเขาใช่ปะล่ะใช่ไหมทุกคนออดิตชั้นปากอันนี้ขอโทษทีปกากตะก้าและไม่ได้เอาของครื่งขอโทษทีนะท่านก็ต้องระมัดระวังสำรวมระวังในคําพูดนิดนึงดิฉันไม่ฟ้องหรอกคะ่ะไม่ฟ้องหรอกแต่ถ้าฟ้องอะเข้าแน่นอนเข้าแน่นอนเข้าหมิ่นประมาทเต็มเต็มเลย วาไม่ใช่คําว่าอปีจลัยเนี่ยเป็นพระมีความรู้ทางธรรมก็ต้องมีความรู้ทางกฎหมายนะคะถ้าไปพูดอย่างนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวที่ฉันจะเอาคลิปที่ท่านพูดถึงที่ฉันนะไปให้คนอื่นฟังนะว่ามันฟังได้ไหมว่ามันฟังได้หรือเปล่าที่ท่านพูดมาเนี่ยใช้คําแต่ละคําเนี่ยมันมันมันมน,น่าฟังไหมท่านจะไปโกรธไปเคืองอะไรขนาดนั้นล้วท่านจะบอกว่าไม่โกรธท่านหลอกตัวเองท่านอุเทนแต่ละคําที่ท่านสะบ,บัดออกมาเนี่ย ่านพูดแบบนิ่มๆแต่ละคำแต่ที่ท่านสบดออกมาเนี่ยอปีจันไรเออยอะไรเออยกะเลวราดเนี่ยดิฉันไม่ได้ว่าร้ายอะไร,ะไรท่านเลยดิฉันแค่แนะนําท่านเอาท่านจะมองเห็นดิฉันในฐานะเป็นอุบาสกก็ได้อุบาติกากรหรือจะมองเห็นดิฉันเป็นกระเทยคนนึงก็ได้แต่ดิฉันก็หวังดีว่าท่านท่านอ่านคอมเมนต์บางทีเวลาท่านพูดออกมาตัดคลิปอัดอะไรว่าคนอื่นว่าร้ายให้คนอื่นเนี่ยใช้คําพูดแบบว่าเขาเป็นกระเลกะ,กะเลวราดเอาอาการเจ็บป่วยเขามาพูดถึงเนี่ย ทุกคนมันมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่เอามาพูดโยงให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของตนเนี่ยดิฉันว่ามันเหมาะที่ไหนล่ะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นกันทุกคนเลยหรือว่าท่านไม่เคยป่วยเหรอถ้าไม่อาพาธเหรอเป็นพระท่านจะล่วงพ้นจากอาการอาพาธไปได้เหรอพยาที่ทำมมหิพยาทิงอนต,ตีโตฮะคนเรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ท่านเป็นพระท่านก็หนีไม่พ้นหรอก ้าไม่เคยอา,าพาธเลยแล้วถ้าคนอื่นเขาเอาอาการอา,าพาธของท่านมาพูดบ้างแล้วท่านจะรู้สึกยังไงมันก็อย่างเดียวกันแค่นั้นเลยประเด็นของดิฉันแค่ตรงนี้ส่วนท่านจะถกกันในทางธรรมหรือว่าอะไรในข้อธรรมท่านจะฟาดท่านจะสอนดิฉันไม่เคยขัดท่านนี่ดิฉันกับท่านก็เคยฟาดกันมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็น เป็นพระท่านจําได้ไหมที่ท่านยกตัวเองว่าท่านเป็นพยาอินรีย์ว่าดิฉันเป็นกาเนี่ยนิสัยเหยียดท่านก็คือเสมอต้นเสมอปลายมากตั้งแต่เป็นพระก็ติดนิสัยขี้เหย,ยียดอุเทนเนี่ยอุเทนเนี่ย,ยเนี่ยศึกดิฉันศึกออกมาแล้วท่านก็ยังเหยียดติดนิสัยเหยียดเหมือนเดิมนะท่านต้องเอาเมือลูบหัวท่านดูบ้างเนี่ยดิฉันพูดแบบให้เกียดท่านสุดแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นดิฉันแบบเรียกไอ้แล้วนะดิฉันพูดตรงๆแต่ดิฉันให้เกียรดท่านอยู่ จะเห็นว่าเออท่านอย่างน้อยท่านก็เป็นพระที่ท่านมีความรู้อะวัดปฏิบัติท่านก็ไม่เก๊หรอกแต่ท่านต้องลดอัตราของท่านลงอีกลงอีกเยอะเลยอย่าไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติไปเพื่ออะไรเนี่ยแค่ดิฉันแนะนํานิดเดียวว่าท่านด่าดิฉันแบบเจ็บแสบขนาดนั้นนะฮะอภีจลัเนี่ยอะมันเข้าดีกานะท่านอุเทนท่านอยากขึ้นศาลเหรอครับอ่าท่านอยากไปไปนั่งวิปัสสนา หน้าบันลังสารไหมคะดิฉันถามท่านหน่อยประด่าถึงขนาดนี้มันเหมาะไหมเอาท่านไปถามเอาแค่เหมาะพอไม่ต้องพูดถึงกฎหมายก็เอาว่าเหมาะไม่เหมาะท่านไปถามใจท่านเถอะไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ว่าแนะนําว่าเออให้ท่านนะ่ะปลดปรงว่าจะไปว่าเอาอาการเจ็บป่วยเขามาว่าแค่นั้นเลยไม่ได้ว่าอะไรมากมายเลยไม่ได้ว่าสิ่งใดมากมายเลย ท่านหนเทนเป็นโยมก็นแนะนําพระได้ทําไมแนะนํามไม่ได้ล่ะเออแล้วแต่กท่านแทนที่จะพูดโดยทรรมนี่เงี้ยมาพูดเรื่องว่าเป็นสาวแตกตุ๊ดแตกอะไรอย่างเงี้ยมันเพศภาพมันไม่ได้มันไม่ได้ปไปเป็นบนหัวใครนะคะท่านอันนี้โยมขออนุญาตพูดตรงๆใครเขาจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์มันไม่เกี่ยวอะไรอะ่ะพระพพทธเจ้าสอนให้ท่านเหยียดเพศภาพคนอื่นเหรอ ศาสนาพูดมันต้องเป็นศาสนาแห่งการให้พื้นที่กับคนในการเข้าถึงธรรมไม่ใช่เหรอใช่ไหมทำไมข้าบ,บ,บันดะบันดอไม่สามารถฟังธรรมได้เหรอหรือว่ายังไงหรือว่าบันดอบวชไม่ได้เหรอท่านก็ไปรเรียนก้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียนมาเหรอสมันตะภาษาทิกาท่านก็เรียนมาท่านไปรเรียนก้าดิฉันก็ไปรเรียนก้าค่ะท่านอุเทนดิฉันก็ไม่ได้โง่งไปกว่าท่านหรอกท่านก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่าดิฉันค่ะ ก็ไปเรียนก้าวเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราเขาก็ต้องเคารพนับถือกันในฐานะที่ย้ำว่าดิฉันนะมองท่านว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วท่านก็พูดเองว่าดิฉันก็แนะนำอาจารย์เบียให้ไปหาท่านก็อยากให้ไปหากันเวลาใครมีเรื่องกันดิฉันแนะนำให้ไปหาหมดเนี่ยท่านอาจารย์วัฒนาตอนหลังก็ท่านก็ยังมาเข้าใจกันอะไรกันอันไหนเขาไม่ดีในส่วนไหนท่านก็ไป บอกกล่าวเขาโดยธรรมสิว่าเขาโดยธรรมสิไม่ใช่ไปพูดเรื่องเพศสภาพเขาเออท่านมีแต่ความอะไรของท่านในเวลาท่านอัดคลิปตั้งคลิปอยู่คนเดียวนั่นน่ะท่านก็รู้ตัวท่านอยู่เวลาท่านเทศสอนน่ะก้องกี่ตัวล่ะนะนั่งพูดนั่งตัดนั่งอะไรอยู่นะมันมีแต่อัตราหรือเปล่าคําถามคําถามฮะท่านปกป้องธรรมหรือท่านปกป้องอัตราในตัวท่านคะท่านอุเทน ่านก็ต้องถามตัวท่านนะโยงก็ไม่บางอาจไปสอนท่านหรอกหรือท่านจะหรือว่ามีคลิปนี้ออกไปแล้วท่านยังจะด่าดิฉันอยู่ก็สุดแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ท่านไปถามดีไปถามใจท่านดูดีๆนะที่ท่านไปด่าคนอื่นว่า,าปีจลัยนะี่มันควรแก่เหตุไหมหรือแม้แต่ด่าดิฉันเนี่ยเพียงเพราะว่าดิฉันแค่ตักเตือนท่านนะไม่ได้เตือนรอกถวายคําแนะนําอะใช้คาให้มันสุภาพก็ได้ถวายคําแนะนําท่านเนี่ย ท่านไปถามใจตัวท่านดูเถอะนะคะท่านอุเทนจ๋านะคะเออเออเอาไม่ใช่ไม่ใช่อุเทนท่าไม้ค่ะท่านอุเทนเขาอยู่วัดชนะสงครามเขาอยู่ทวัดชนะสงครามเออท่านก็เคยเดินเตือนโดนเตือนไปแล้วไม่ใช่เหรอเรื่องคําพูดเรื่องอะไรท่านก็ระมัดระวังเถอะนะคะโยไม่อยากไปไม่อยากทะเลาะกับท่านหรอกโยไม่อยากทะเลาะกับท่านเราเห็นว่าท่านก็เป็นพระที่ ที่ดีอรูปหนึ่งอะนะเพียงแต่ว่าคําพูดคาจาท่านอาจจะแย่ไปนิดนึงในความรู้สึกของโยมอะนะคะแย่ไปท้ตติทัตติเตียนโดยธรรมไม่ว่าเลยติเตียนโดยธรรมไม่ว่าเลยแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรท่านเป็นอย่างเงี้ยติดเนี้ยใส่เหยียดชําเลยแล้วแต่สมัยเป็นพระก็ว่าดิฉันเป็นกาจะกายังไงท่านเกิดตระกูลอะไรคะท่านอุเทนท่านมาจากตระกูลอะไรท่านเกิดในห้วในวังเหรอ กานก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันเรามันก็ลูกชาวบ้านหลานชาวนาเหมือนกันไปบวชมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาพระวินยัยมีผ้าเหลืองหอ่อคุมกายนะอยู่ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ใช่ว่าเป็นพระวิปัสนาแล้วมันจะสูงกว่าคนอื่นอันนี้ไปฝึกเอาอัตตานะถ้าทําแบบนั้นนะเป็นพระมันต้องเอาน้อมทำตนสิเอาน้อมทำตนถ้าพูดในฐานะครูบาอาจารย์ก็ต้องอาศัยความเอ็นดูไง อาศัยเมตตากายกรรมอาศัยเมตตาวาจีกรรมอาศัยเมตตามนโนกรรมใช่ไหมละ่ะว,ว่ากล่าวตักเตือนก็ว่าไปหลายๆพรพหลายๆรูปที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์เบียร์เขาก็เมตตา,า,าว่ากล่าวตักเตือนนะแต่เขาไม่ได้เหยียดนี่อันที่ไม่ควรเลยก็คือท่านจะไปเหยียดไม่ได้ค่ะมันหมดยุคแล้วจะไปพูดว่าคนนู้นเป็นเกย์คนนี้เป็นกระเทยอะไรพูดเพื่ออะไรไม่งงอันนี้ไม่เข้าใจยิ่งไปด่าปีจันไรเนะี่ย ไม่ไหวนะคะท่านอุเทนจ๋าค่ะเอาฝากท่านว้แค่นี้แหละเหนื่อยเนาะทุกคนเนาะ